รอเธออะตอนแรกบอกใช่ไหมว่าจะไม่มาเขาก็บอกมา เขาดูเนี่ยการจีบ การย่อการยก มันไม่มีใครมาลำนี่เป็นครั้งแรกที่ มีคนมาลำให้เขาดู แล้วเธอก็จะได้สิ่งที่เธออยากได้ ที่ร้องไห้ก็รอมานาน ลำได้เหมือนเมื่อก่อนเลยผมดีใจมากที่ลำได้เหมือนเมื่อก่อน แขนนิ้ว จีบทุกอย่าง คือลำให้กับหัวครูแบบอื่น นี่แหละคือพลังงานของเขา ซึ่งจิวก็ไม่ได้ไม่สามารถอธิบายให้ใครได้เข้าใจว่า แล้วจิวก็ไม่ได้ร้องไห้บ่อยอ่ะจิวอยู่กับเขาจิวรู้ว่าเขาต้องการอะไรอ่ะเขาอยากให้ลูกเขามารับนี่คือลูกเขาเขาเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กไง ดีใจด้วยที่ได้เจอ แม่เธออ่ะเพราะสมัยก่อนผู้ชายเขาไปทิ้งที่วัด ผู้หญิงก็ไปทิ้งที่โรงละคร ให้รำให้ร้องให้รำเขามีพี่ชายด้วย พี่ชายก็ไปเรียนวัดไปเรียนหนังสือ ส่วนเขาก็แม่ให้ไปเรียนรำในอดีตชาตินะ ชาตินี้เลยได้มีชื่อเสียง มันมาจากชาติที่แล้ว
แต่เมื่อกี้ที่ลำนะมีความรู้สึกว่า
ไม่เคยร้อง
ข้างในมันดีใจมากเลย
ครั้งนั้น ใช่ไหม
แต่ไม่รู้ดีใจอะไรนะ
ก็ภูมิใจทั้งหมดเลย ทุกหน้าครูเลย ไม่ครูละครรำทั้งหมด